สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับ เช้านี้บรรยากาศ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะครับผมไม่มีแดดร้อนมาอัปเดต ฟาร์มนกกระทาพ่ออุทัยนะครับ เช้านี้ก็โอ้ไข่กันเยอะเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมแน่นเกือบทุก ทุกกรงเลยนะครับผมนะครับ นี่นะครับแน่นไปหมดเลยนะครับ อ่าครับผมเพราะว่าตอนนี้ไข่ อ่าไม่พอ ไม่พอส่งลูกค้านะครับผมนะครับ ก็ต้องเพิ่มจำนวนนกนี่นะครับ ก็ เช้านึงก็ได้ประมาณสองร้อยฟองนะครับ นะครับผม อ่านี่ครับ นี่ครับก็เดี๋ยวมีลูกนกที่ฟักออกมาใหม่อีกนะครับ นี่ครับไข่แต่ละวันครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูนี่ครับลูกนกขึ้นใหม่นะครับ ลูกนกอายุอ่า ยี่สิบวันนะครับนี่นะครับ นะครับเหมือน นี่ครับถ้าเราดูจริงๆก็เหมือนนกสาวเลยนะครับผมเหมือนนกที่โตแล้วนะครับ นี่ครับเราก็ แยกออกมาใส่กรงได้เลยนะครับ นี่นะครับเยอะครับผมเป็นนกรุ่นใหม่ที่เพาะขึ้นมานะครับเพราะว่า อ่าบางทีไข่ไม่ไม่พอขายผมเราก็ต้องเพาะขึ้นมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู พวกที่ อ่ารุ่นรุ่นใหม่ๆที่ต่อ จากรุ่นเมื่อกี้นะครับนี่ครับนี่ก็กำลังอบอยู่อันนี้ อายุเก้าวันนะครับผมอายุเก้าถึงประมาณสิบวันนะครับนี่เราก็ยังต้องอบอยู่นะครับผม อบแล้วก็ให้ ความอบอุ่นให้อาหารให้น้ำนะครับเพราะว่านกที่เกิดมาเนี่ยเขาจะกินอาหารทันทีเลย ครับผมถือว่าเยอะครับเพราะว่าตั้งเป้าไว้ประมาณ หกเจ็ดร้อยตัวเลยนะครับ นี่นะครับถ้าถ่ายขอบก็นี้เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ นี่ได้จักโตครับอ๋อ
นี่ลูก
นี่เด็กโตครับ
สามมือแล้ว
บอจักโตครับเนี่ยครับเนี่ย
ห้าสิบกว่าพิการเหลืออยู่สองตัว
อ๋อห้าสิบตัว
คาดว่าไปอีกสามตัวนั่นนะ
นี่นะครับก็จะมีตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับ
ถามลมฟองผม เท่าไหร่
อืม
ตายไปสิบ
นี่ก็เป็น
หกสิบอ่ะ
อีกตะกร้านะครับผมนี่นะครับ นี่ดูครับไข่เยอะนะครับ เราก็ต้องระบายออกให้ทันนะครับผมครับแต่ว่าตอนนี้ นกไข่ของโมไทยนี่ก็คือ ขายไม่ทันนะครับก็เลยต้องเพาะลูกนกเพิ่มนะครับผม เนี่ยครับก็มาอัปเดตเช้านี้กันนะครับ อากาศเย็นสบายเลยครับผมนี่นะครับไข่นกกระทาสดๆเลยนะครับ ก็ขายไข่ดิบฟองละหนึ่งบาทนะครับผมนะครับเราก็มีลูกค้าประจำไปที่ส่ง ให้เขาก็เอาไปขายต่อนะครับผมก็อยู่ที่เขาจะไปตั้งราคาเท่าไหร่นะครับ ขายฟองละสองบาทนะครับอ่า แต่ว่าถ้ามาไปส่งก็ฟองละหนึ่งบาท ครับนี่เก็บทุกวันนะครับผมนะครับ ครับก็มาอัปเดตให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็ตอนนี้พ่ออุทัยก็ขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ครับผมอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมมาอัปเดตไข่นกกระทาครับฟาร์มนกกระทาครับผม มากครับ